ด้วยความศรัทธาอันแรงกล้าและจินตนาการอันยิ่งใหญ่ คือจุดเริ่มต้นแห่งการสร้างสรรค์สิ่งมหัศจรรย์ขึ้นมาประดับโลกใบนี้ ผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างศาสตร์แห่งปรัชญาของมนุษย์ และงานฝีมือด้านศิลปะอันล้ำค่าหลากหลายแขนง ที่รอคอยผู้คนมาเยี่ยมเยือน เพื่อร่วมกันค้นหาความหมายของชีวิต ณ แหลมราชเวช ตำบลนาเกลือ อำเภอบางละมุง ชลบุรี สถานที่ซึ่ง ดิน น้ำ และฟ้า มาบรรจบกัน คือที่ตั้งของปราสาทสัจธรรม ประติมาสถาปัตย์ไม้แกะสลักที่ใหญ่ที่สุดในโลก เปี่ยมด้วยคุณค่าเชิงศิลปะ สำแดงความขัดแย้ง วิจิตรงดงาม นุ่มนวลอ่อนช้อย แต่จัดจ้าน ดุจดังทิพยวิมาน ที่ตั้งเด่นเป็นสง่าเหนือดินแดนแห่งสัจธรรม สร้างตามแบบภูมิปัญญาช่างไทยโบราณ หลากหลายแขนงที่สืบทอดมายาวนาน งานประติมากรรมที่ประดับอยู่ทั่วองค์ปราสาทล้วนบอกเล่าเรื่องราวทางคติธรรมอันดีงามของมวลมนุษย์ จากภายนอกที่ฐานแกะสลักเป็นเรื่องมหากาพย์รามายณะ สื่อถึงการต่อสู้ระหว่างความดีกับความชั่ว บทสรุปที่ว่า ธรรมะย่อมชนะอธรรม ยอดปราสาทแต่ละด้านประดับด้วยรูปสลักอันเป็นสัญลักษณ์ของความตั้งใจทำสิ่งดีงามสี่ประการ ได้แก่ รูปเทพีถือคัมภีร์ คือการแสวงหาความรู้เพื่อสร้างความสันติสุขแก่ผู้อื่นและส่วนรวม รูปเทวดาถือดอกบัว คือการนำปรัชญาคำสอนมาปฏิบัติทำให้ชีวิตมีคุณค่าและมีเป้าหมาย รูปเทวดาจูงเด็กและคนชรา คือการสืบทอดคติธรรมจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อปลูกฝังคุณธรรมให้เจริญตั้งมั่นในสังคม รูปเทพีถือรวงข้าว คือสันติสุขอันเป็นดอกผลแห่งการทำความดีของมนุษย์ ส่วนยอดบนสุดประดับด้วยรูปมหาบุรุษ อันเป็นสัญลักษณ์ของการหลอมรวมความดีงามทั้งหมดเป็นหนึ่งเดียว เพื่อให้โลกสงบสุข ดังคำกล่าวของคุณเล็กวิริยพันธ์ ภายในตัวปราสาทแบ่งเป็นมุกต่างๆ แสดงคติธรรมจากปรัชญาต่างๆ ของปราชญ์ในอดีต มุกกำเนิดสรรพสิ่ง สื่อถึงธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ ที่ก่อกำเนิดทุกสรรพสิ่งและทุกชีวิตบนโลกอย่างเสมอภาค มุกอิทธิพลดวงดาวสื่อถึงสิ่งแวดล้อมภายนอกเช่นภูมิประเทศและดวงดาวสามารถมีอิทธิพลต่อทุกชีวิตทำให้มนุษย์มีทัศนคติและนิสัยที่แตกต่างกัน มุกหน้าที่มนุษย์ สื่อถึงการรักษาคุณธรรมและวัฒนธรรมเพื่อสร้างสังคมให้สงบสันติ มุกสถาบันครอบครัวสื่อถึงความกตัญญูรู้คุณรู้จักหน้าที่สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวคือรากฐานสำคัญในการสร้างสังคมสันติสุขโถงกลางองค์ปราสาทคือศูนย์กลางจักรวาลสะท้อนเป้าหมายสูงสุดของการเกิดเป็นมนุษย์คือการเข้าถึงสัจธรรมแห่งการหลุดพ้นจากทุกข์ ปราสาทสัจธรรม ศิลปะล้ำค่าบนความศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ เกิดขึ้นจากคุณเล็กและคุณประภัยวิริยะพันธ์ ผู้รักในการศึกษาค้นคว้าจนเข้าถึงแหล่งศิลปะวัฒนธรรมและปรัชญาแขนงต่างๆมากมายมาตลอดชีวิตจึงดำริในการสร้างมรดกทางศิลปะและปรัชญาที่สำคัญเพื่อมอบแก่คนรุ่นหลัง เมืองโบราณสถานที่ที่รวบรวมศิลปะวัฒนธรรมที่สะท้อนวิถีชีวิตและรากเหง้าสังคมไทยในอดีตที่ว่าทุกเชื้อชาติทุกศาสนาสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณสถานที่ที่สื่อถึงความสำคัญในหลักคำสอนของทุกศาสนาเป็นสิ่งค้ำจุนโลกและปราสาทสัจธรรมอันเกิดจากการตกผลึกทางความคิดในเรื่องสัจธรรมและคุณค่าของมนุษย์ของคุณเล็กและคุณประภัยวิริยะพันธ์ ประติมาสถาปัตย์สัจธรรมอันยิ่งใหญ่ของโลก เหนือปาฏิหาริย์แห่งงานศิลป์ซึ่งแฝงด้วยสัจธรรมที่คุณจะได้พบความจริงของชีวิต